บางแคท
หวัง พี่เนม
เดอะบอสเดอะบอสผมเดอะบอสอะเดี๋ยวเราไล่
เอ้ยเขียวมาเขียวไอ้เขียวเปิดประตูได้ไงอ่ะพี่เขียวมันแขนเขียวมันแขนเขียวมันแขน
เฮียเร็วๆดิไอ้พวกราชาทั้งหลาย
โอ้โห
แป๊บนึงดิ
ไปกลับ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 ไป
แล้วมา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 แล้ว
ขออีโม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 
บอแตก
ผู้หญิงก็โอ้โหเฮีย
ตายตายตาย
โด
ชุบไปดิมาชุบไป
ชุบแล้วชุบแล้วพี่ซิโร่พี่ซิโร่
ไอ้ช่วยด้วยผมหนึ่งหนึ่งอยู่ด้านบนเนี่ยเร็ว
ๆเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ฝากชุบหน่อย
โอ้ตาย เร็ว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 
ช่วยโน่ช่วยโน่อยู่ช่วยโน่อยู่
เร็ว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 
เอา
ผมชุบพี่ไม่ได้ผมเห็นพี่
มันมาไม่กี่คน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ บอ
ลงไปชุบในน้ำอีกแล้ว
ปล่อยไปปล่อยไป
พี่ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างก็ตีได้มาดิ
มันเอาไปชุบในน้ำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมไอ้สัตว์ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยขึ้นไปพยายามขึ้นไปพยายามขึ้นไปพยายามขึ้นไป
แขนเหรอน้องแขนเหรอ
นี่ไงโหโดนยิง
ไอ้เล่หลังเล่
เฮ้ยชิบหายละ
ชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบในน้ำได้กูชุบบ้างไอ้สัตว์เอาดิ
ลงมาอะไรกูตายไป
โอ้โหเป็น
เหี้ย
ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วเฮียอ่ะล้มอีก
แทงให้ได้เอา
ตีไปพี่ เรียบลง
สวย
เดี๋ยวพี่บำรุงอะไรล่ะกูยังอยู่กับไอ้คูเปอร์อยู่เนี่ย
อันนี้ใครอ่ะ
พี่คูเปอร์เอาดิพี่คูเปอร์พี่คูเปอร์ยัดดิ
อ่ะเรียบร้อย
ไอ้แคท
สวยคูเปอร์
ตีดิตีกูให้ตายได้ป่ะตีกูให้ตายได้
เดี๋ยวก็ตายมึงมันนี่ดิเดี๋ยวก็ตายมึงอ่ะ เออไม่ต้องท้าหรอกเดี๋ยวก็ตายเฮียมาดิ
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองสองคนนะเดี๋ยวชุบเอง
ชุบไปแล้วคนนึงอ่ะชุบพี่คูเปอร์ไปแล้ว
เปอร์
พวกหนีลงน้ำไอ้เหี้ย
ไอ้พวกขี้อ่ะ
ตาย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  triple kill มาดิ
ไอ้พวกขี้อ่ะ
เหลือข้างล่างเหลือข้างล่างเหลือข้างล่างผมลองโดนขึ้นมา
ข้างล่างริมน้ำข้างล่างริมน้ำช่วยหน่อยเล่นมีดได้เล่นริมน้ำเล่นมีดได้แทงหัวไปเลย มันตีไม่ได้อยู่แล้วติด เพราะพี่เล่นมีดอยู่
ตีตาย
สวย
ตีพื้นนี่แหละมาสับ
พี่เลเซียดิ
เปอร์กับพี่
อันนึง
ไม่รู้
เนี่ยตีทั้งหินแบบเนี้ยมาดิ มาดิตาย
โดนกูนี่แหละ
เมกา
เฮ้ย
ไอ้แค่เนี่ยโดนกูนี่แหละ
แทงเฮียอะไรวะมึงไม่เห็นเตือนตีอยู่
เรียบร้อย
ไปชุบเอง
ตายเหี้ย
โอ้ยไม่ตายสัตว์
เออมึง
ไปไหนไปไหนคุณผู้หญิงไปไหนไปไหนไปไหน
พี่คูเปอร์โทษพี่คูเปอร์โทษ
จะไปไหน
ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วขึ้นบน
มาดิ
ใครมาขออุ้มกูวะ
ไอ้เหี้ยอุ้ม F9 ไอ้เหี้ยมึง
โตตีกู
อุ้ยเอาเหี้ยตาย
ไปไหน
หมดวะ
ไปไหนอ้าวตายไปแล้ว
เฮ้ยหมอทำไมเอสร่วงจัดเลยวะ
อุ้ยเธอ
เฮ้ย
แกอย่าเพิ่งสนผู้หญิงได้ไหม
ทำไมเขามาคนเดียววะเนี่ยอ่ะสองสองได้ป่ะ
ตาย
มาสองก็จับมาสองกับสี่มันจะน้อง
แต่ชิบหาย
อุ้ยมาสามหกว่ะ
โอ้ยโทษ
เบียดลุกจัดเลย
โอ้โหแล้วไม้
สวย
เฉียดน่ากลัวว่ะ
ตายเฮีย
หมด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 เหลือชมพูเหลือชมพู
ไอ้เหี้ยเอ้ยเจ็ดกันดีจังวะผู้หญิง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ชมพูเปียวชมพูเปียวชมพู
ตีชมพูอยู่ตีชมพูอยู่
เฮ้ยเห็นชมพูทิพย์วะ
เธอขา
เห็นชมพูทิพย์
จ้า
ขากูแหลก
ตาย
เฮ้ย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 อีหนู
ตายสอง
จุ๊บมา
จุ๊บมา
คนชุบแล้วพี่คูเปอร์
จุ๊บมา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  เว้ย
ตายตาย
ลำแม่งทุกคนเลยสัตว์
ขออนุญาตนะขออนุญาต
ไม่ต้องหลอกไม่ต้องเล่นไม่ต้องหลอกไม่ต้องเล่นกันแล้วแทงแม่งทุกคน
เอ้ย
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
อะไรตรงเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เทคินะเท
แต่มันผ่านไปแล้วคน
สวยตายอีกหนึ่ง8ตัวไปแล้ว
หมดยังวะหมดยังวะ
กูสะสมตัวไอ้ ตะวันแทงกูทีเดียวหายเลย
หมดแล้วปะหมดแล้วนี่
ไหวเปล่าวะเฮ้ยไหวเปล่าวะ
อ๋ออยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น
ไหวเปล่าวะเฮ้ยไหวเปล่า
อยู่ในน้ำตัวนึงในน้ำตัวนึงว่าอยู่ข้างล่าง
น้ำในน้ำกูตายอยู่ข้าง
นั่น
อย่าแผ่วครับอย่าแผ่ว
เอ้ยพี่แผ่วจังเลยพี่
อย่าแผ่วครับอย่าแผ่ว
เอาเหมือนตอนแรกที่ขับรถมาหน่อยครับ
ไหวเปล่าวะ
น้ำไปแล้ว
ไหวเปล่าวะเฮ้ย ไหวเปล่าวะเฮ้ยไหวเปล่าวะเฮ้ย ไหวเปล่าวะเฮ้ย
มาขึ้นมานม
เรามันขึ้นมารอมันขึ้นมา
นมขึ้นมา
แล้ว
เอาอีโมไม่ได้
เกียไม่พัก
แล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ย
โคตรล้อเล่น
เฮ้ยไหวเปล่าวะเฮ้ยเขียวคนเดียวเองนะเนี่ย
โอ้โหตายเรียบร้อย
ชุบไหวเปล่าวะเฮ้ยกูชุบเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
ตายอยู่ตรงทางขึ้นสะพาน
ทางขึ้นน้ำอ่ะนะ
ตรงบันไดอ่ะ
เห็นแล้ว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 
กูเหินไม่เข้าไปเลย
หมอมาแล้วครับหมอมาแล้วครับพี่กดเคสป่ะครับ
โดนเพื่อนตี
ใช่ครับกดเคสครับเร็วๆครับเลย
ฉีดยาไหมครับพี่
ไม่ฉีดไม่เชือดอะไรทั้งนั้นครับผมดีดพออยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย
เฮียหมดว่ะ
ตายหมดมันตายหมด
ไม่เดี๋ยวชุบเอง
ไม่ใช่มันนะ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
skill ป่ามาแล้ว skill ป่ามาแล้ว
เร็วมาเต็มแล้วนะเร็วไป บุกพวกเรา
เฮ้ยไหว
ดี
โบะไม่ตาย
ก็บอก
ครับ
ไหวเปล่าวะเฮ้ยไหวเปล่าวะเฮ้ย
โบะ
เฮ้ยไหวเปล่าวะเฮ้ย
โบะ
โอ้สัตว์เอ้ยตัวค้าง
ตายไปหนึ่ง
เดี๋ยวนึง
ไหวเปล่าวะเฮ้ย
โบตายเป็น2 double kill
เฮ้ยหัวฟูไหวเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ยไหวหรือเปล่า
ไหวเปล่าเฮ้ยไหวหรือเปล่าเฮ้ย
โบ
กลับมา
พี่อนัวพี่อนัวพี่อนัวอนัว
ไหวเปล่าวะเฮ้ยไหวเปล่าเฮ้ยไหวเปล่าวะเฮ้ยเออไอ้เหี้ยตีเข้าไปตะวันไอ้เหี้ย
นี่แหละเป้าหมายกู เป้าหมายสำเร็จแล้วเว้ยเยี่ยมฟาดหัวเพื่อนตั้งแต่กูโดนฟาดมานาน
ลูกคนเดียวไปไหนแล้วเว้ยเสียงหายเว้ย
ไหวเปล่าวะเฮ้ย
อ้าวเมื่อกี้มีเสียงอยู่นี่หว่าเฮ้ย
โอ้พี่มัน400 400 400
หมดแล้วแน่
โคตรกากเลยโง่เว้ย
ไหวเปล่าวะ
เดอะบอสเดอะบอส FC พี่เดอะบอส FC พี่
เย็ด
เมื่อไหร่จะได้ถ่ายรูปกันวะไอ้เหี้ยพวกกูจะถ่ายรูปกันไม่ใช่เหรอ ไปต่อ
ไม่แตก
ล็อกประตูบ้านด้วยนะ
ประกาศนะครับประกาศผมในฐานะคณะบริหารอากาศนะครับเดี๋ยวใครสนใจมาเล่นด้วยกันติดต่อมาได้ที่ Facebook นะฮะ
รับเฉพาะผู้หญิงนะฮะ
ใช่ครับ